Hi สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาลุ้นกันว่าจะทำหัวข้ออะไร อยู่ในนี้นะคะ อยู่ในนี้ ได้สองอันเอาออกไปก่อน เปิดพร้อมกัน สนุกในแบบที่เป็น อันนี้นะคะ สนุกในแบบที่เป็น เราจะมาเล่าเรื่องแบบความสนุกของเราตั้งแต่วัยเด็กคือและทุกคนจะมีความสนุกในแบบของตัวเอง ในวัยเด็กเราก็จะชอบอ่านหนังสือนั่งสมาธิแล้วก็ชอบชอบงานประดิษฐ์อะทุกๆอย่างเราก็มีการทำอันนี้แล้วก็มีร้อยมาลัยเราชอบร้อยมาลัยมากๆ แต่อันนั้นเราไม่ได้ร้อยนะคือเออนะคือเราเราก็ร้อยอันหนึ่งอยู่ คือเราเราชอบร้อยมาลัยเพราะว่ายายสอนตั้งแต่เด็ก แล้วก็ชอบทำอะไรอะนิดๆหน่อยๆแต่ถามว่าเย็บผ้าเป็นไหมคือไม่ได้เย็บผ้าเป็นแต่ถ้าเป็นงานแบบพวกประดิษฐ์อะเราชอบทำที่งานที่เกี่ยวกับผู้หญิงผู้หญิงอะเราชอบทำมากๆ ก็เลยจะมาพูดถึงความสนุกตั้งแต่วันวัยเด็กของเราว่าเออทุกคนก็ต้องมีความสนุกวัยเด็กแล้วถ้าสมมุติว่าคุณใหญ่โตมาแล้วอะแล้วคุณอยากใช้ชีวิตให้มันเต็มที่อะคุณใช้เลย คุณก็เอาความสนุกของคุณวัยเด็กมาทำตอนนี้เลย ไม่ต้องให้ความเป็นวัยเด็กของคุณอะมันเจือจางลง รู้สึกว่าการที่เรามีความสนุกมันคงอยู่มันทำให้แบบโลกมีสีสันมากขึ้น สมมุติว่าคุณชอบอนิเมะคุณก็ดูอนิเมะไป คุณชอบเล่นเกมก็เล่นเกมไปแต่อยู่ในขีดจำกัดที่พอดีนะไม่มากไปไม่น้อยไป แล้วก็เรารู้สึกว่าเออคุณชอบอะไรคุณก็ทำอย่างนั้นคุณชอบอ่านหนังสือนิยาย คุณชอบอ่านหนังสือพัฒนาตัวเอง คุณชอบทำอะไรก็ได้ที่แบบคุณชอบฟังเพลง คุณชอบไปคอนเสิร์ต มันเป็นความสนุกในรูปแบบหนึ่งในชีวิตหนึ่งของเราอะ มันต้องเปลี่ยนผ่านไปเรื่อยๆ ไม่ว่าความเปลี่ยนผ่านความชอบมันจะเปลี่ยนไปมากแค่ไหนแต่ความสนุกยังคงอยู่กับเราเสมอนะคะ แล้วก็ไม่ว่าต่างๆมากมายแล้วก็ขออยากให้แบบประมาณว่าความสนุกและความตื่นเต้นเร้าใจหรือความอะไรที่มันแบบเรามีความสนุกในตัวของเรา ถ้าเรานำมันออกมาใช้ออกมาปฏิบัติออกมาทำแล้วก็รู้สึกว่าโลกจะไม่ขาดสีสันนะ ถ้าเรามีความสนุกในการใช้ชีวิตเราจะรู้สึกว่าเรา enjoy อยากตื่นมาใช้ชีวิตมากยิ่งขึ้น เราขอใช้เคล็ดลับแบบสามเคล็ดลับง่ายๆ คือสามเคล็ดลับเกี่ยวกับความสนุกของเราก็เป็นเคล็ดลับที่หนึ่งก็คือสงบ สงบคือเรานั่งสมาธิใช่ไหม เราเราให้คำนิยามของตัวเองไม่เป็นเคล็ดลับนะ เราให้คำนิยามกับสามเขาเรียกอะไรคำนิยามกับความสนุกของเรา เราจะมีความสงบสนุก แล้วก็รักสงบสงบคือนั่งสมาธิออกกำลังกายหรือทำอะไรแบบเดินอย่างนี้เป็นต้นสงบ แล้วก็ สงบ สนุก สนุกของเราก็ สนุกทำในสิ่งที่มันแบบสนุกจริงๆอะฟังเพลง ดูหนัง ดูซีรีส์ หรือแบบทำอะไรก็ตามที่เรามีความสุขอะมันแล้วแต่เลย แล้วก็ทำในสิ่งที่รักก็น่าจะเป็นสิ่งที่เรารักจริงๆ ก็คือเป็นเย็บปักถักร้อยอะไรประมาณนี้ แล้วก็มาแชร์ให้กันนะคะว่าแบบความสนุกของเราเป็นยังไง แล้วก็อยากให้แบบทุกคนได้คงกับความสนุกนี้ไว้ <laughs> มันก็ผ่านมาสามนาทีแล้ว อันนี้หัวข้อนี้คือเราแบบเราจะสุ่มทุกๆวันสุ่มแต่ละหัวข้อนะคะ เราจะมาทำคลิปประมาณ เราจะลงคลิปทุกๆวันพุธ พพุธ ศุกร์ เสาร์ อาทิตย์ แบบสัปดาห์หนึ่งมีสี่คลิป แต่เราอะ จะค่อนข้างที่จะลง มันจะมีคลิปให้ความรู้บ้างเล็กๆน้อยๆ แต่เราไม่ใช่กูรูนะ เราจะเป็นผู้ที่แชร์ความรู้ที่แบบเราเคยประสบมาแล้วก็เป็นแนวคิดของเราเอง ไม่ว่าใครจะเชื่อยังไง แต่เราเคารพในแนวคิดของทุกคนนะคะ แล้วเราก็หวังว่าเราจะเคารพความคิดของเราด้วย แล้วเออเราเคารพในความคิดของเรานะคะ แล้วเราก็เคารพความคิดของคนอื่นด้วย แล้วต่อจากนี้ก็ขอให้ใช้ชีวิตอย่างสนุกสนานนะคะ